สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนกันนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ไม่ใช่อินทรีย์เคมีนะครับ เป็นอินทรีย์แล้วก็ผสมเคมีนะครับ อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ก็ตอนนี้จะพาเพื่อนใส่ปุ๋ยแถวแรกกันนะครับ อัตราส่วนการใส่แล้วก็ใส่ประมาณ 1 กำมือนะครับ อาจจะไม่เต็มกำนะครับ อาจจะไม่เต็มกำนิดนึงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่น้อยๆนะครับ แต่ใส่บ่อยๆ แถวที่หนึ่งอยู่ใกล้ร่มนะครับ ค่อนข้างจะโอเคกับเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นที่สองนะครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยกันเลยนะครับ ไปเลยนะครับ ดูต้นนี้นะครับ กำลังแตกยอดเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับบำรุงเขา ถัดไปนะครับต้นที่สองกำลังแตกยอดสวยงาม ทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็จะพยายามนะครับ ไม่ใส่เคมีโดยตรง ให้เขามีอินทรีย์บ้างนะครับ ใส่เคมีก็เพื่อกระตุ้น การแตกดอกแตกเอ้ยการแตกยอดนะครับต้นนี้ก็กำลังแตกยอดเลยนะครับต้นต่อไปนะครับใส่ลงไปใส่ลงไปตอนนี้นะครับ ก็กำลังแตกยอดสวยเหมือนกันนะครับดูต่อนะครับแถวที่หนึ่ง เดินไปเดินมาก็ เจอเจ้าแมลงนะครับ ก็ดีดทิ้ง ตอนนี้ก็แตกยอดเรียบร้อยนะครับ ใบกำลัง เพสลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนนะครับ กล้องจะเคลื่อนที่เร็วนิดนึง นะครับภาพจะสั่นนิดนึงถ้าว่าเราเดิน ใส่ปุ๋ยทำเวลานะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้อยู่ใกล้ร่มไผ่นะครับ ใกล้ต้นไผ่ปุ๋ยใบไผ่เยอะ นะครับใบก็ที่ออกมาใหม่ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับใหญ่แล้วก็สวย ตัวนี้เป็นใบใหม่ของเขานะครับ สีเขียวเนี่ย โอเคเลยนะครับต้นนี้ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ติดกอไผ่เลย นะครับใส่ลงไป นี่นะครับ ใต้ต้นไผ่จะสวยนะครับเพราะว่า ปุ๋ยหมักใบไผ่ ใบไผ่หล่นเยอะเป็นปุ๋ยเยอะตัวนี้เลื้อยออกมาตั้งแต่นี่เลยนะครับ นี่ยาวมานี่เลยนะครับ โอเค แต่สังเกตอ๋อตัวนี้แมลงครับแมลงแมลง นึกว่า เป็นอะไรนะครับ ยอดเขาเลื้อยดีมากนะครับใกล้กอไผ่ มาดูต้นสุดท้ายของแถวนะครับต้นนี้ไม่โดนร่มเฮ้ยไม่โดนแสงเลยนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ ตลอดไปนะครับ ใส่ปุ๋ยก่อน ใส่ปุ๋ยก่อนใส่ปุ๋ยก่อนดูสภาพรอบๆนะครับ เขียว มากใบมัน แต่ ไม่ค่อยแทงยอดนะครับเพราะว่าเขาไม่โดนแดด แถวแรกเรียบร้อยนะครับ แถวแรกจะสวยกว่าเพื่อนนะครับ ให้ดูแถวที่สองกัน ตัวนี้นะครับแมลงแมงมุมนะครับ เราก็ต้องเอาออกให้เขาบ้างอย่าให้เขามา ทำรังบนใบของเรา ตอนนี้แถวที่สองนะครับ ก็ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ